วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนะครับ ล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาปลดล็อกให้สิทธิประชาชนอยู่อาศัยได้อย่างถูกกฎหมายในเขตพื้นที่ เจ็ด อุทยานแห่งชาติ และ เจ็ด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า โดยคุณทิพานันท์ศิริชนะรองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติรับทราบและอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาสองฉบับ คือร่างกำหนดโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติ และร่างกำหนดโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเป็นคนเสนอนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินและได้อาศัยอยู่หรือทำกินในพื้นที่ดังกล่าวอย่างถูกต้องตามกฎหมายและยังให้การอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งขั้นตอนต่อไปจะส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาเพื่อดำเนินการ สำหรับร่างพระราชกฤษฎา พระราชกฤษฎีกานี้นะครับก็ใช้บังคับสำหรับพื้นที่โครงการในเจ็ดเขตอุทยานแห่งชาตินะครับซึ่งประกอบด้วยอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏและอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นจังหวัดจันทบุรี อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่จังหวัดอุตรดิตถ์อุทยานแห่งชาติตาดหมอกและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงอุทยานแห่งชาติลานสางจังหวัดตาก ส่วนร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าระยะเวลาโครงการ ยี่สิบ ปีนับแต่มีการกำหนดใช้นะครับก็จะใช้ในพื้นที่ เจ็ด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าซึ่งประกอบด้วยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลจังหวัดพิษณุโลกเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอจังหวัดเชียงราย เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำปะทุนและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีรวมถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงจังหวัดเพชรบูรณ์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลำน้ำน่านฝั่งขวาจังหวัดอุตรดิตถ์ ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับความ ประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ในสิทธิ์ อาศัยและทำกินในเขตดังกล่าวก็ได้แก่บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยหรือได้ยื่นคำร้องขอสัญชาติไทยและอยู่ระหว่างรอพิจารณาของพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ไม่มีที่ดินทำกิน และได้อยู่อาศัยหรือทำกินในเขตดังกล่าวภายใต้กรอบเวลาตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สี่สิบเอ็ด นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินต่างๆครับ
ครับ อืม ครับ